กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่ากล้องแม่น้องแก้มบุ๋มคือมัวมัวๆว่ะ เฮ็ดดิ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนเนาะตอนนี้เฮาก็ล่างย่างเป็ด <laughs> ว่าเผื่อสิออก
สวัสดีพี่น้อง
สู่ครอบครัวกินสุขุสุคน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ตอนนี้กำลังสิพริกปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ยกับบ่าวตาย บ่าวตายสิเป็นคนปรุง ย่างเป็ดพี่น้องเอ้ยสบายดีปีใหม่สุขุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาบ่ได้กินหยังเฮาก็กินเป็ดเนาะสู่ครอบครัวกิน สู่ขู่สู่คนในภายในครอบครัวแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย โหน บ่าวตายเป็นคนผิกพี่น้อง เป็ดตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่หลายตัวหรอกเป็ดตัวเดียว ตัวเดียวบ่บ่าวตาย
แม่น
<laughs> ตัวเดียวก็หลายตืบเนาะ
แม่นเลย
เออตัวใหญ่ได้นี่ อืมอืมอืม
อันนี้คืออาหารเที่ยงพ่อพี่น้อง
อาหารเที่ยง
<laughs>
ตอนนี้มันสิบสองโมงบ่แม่นบ่
นั่นแหละ
พอแล้วสิบ่บ่ายหนึ่ง อืม
ปิ้งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาใส่อีกก่อน
หลายคนดัง
<laughs> จะหน่อยสุเพิ่นหิวข้าวสุเพิ่นสิหายได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันต้องปิ้ง เพราะว่าตอนนี้มันกัด บ่ายเลย อันนั้นมันมันสิเข้าบ่ายเลยเนาะสิบสองโมงอะ เราก็ยังบ่ได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาก่อน ประมาณสี่แลงๆพุ่นล่ะเราจะสิได้กลับเมื่ออีก
เออ ตอนแรกบ่เป็นอะไรยายนะ
ยายดีขึ้นเลย
เออ
โอ้ยมื้อน่ะอัน
โอ้ยเนาะ
เพิ่นเอาเอายากระเพาะอันนี้ให้เพิ่นกิน
ว่าเป็นกระเพาะเสร็จแน่ๆเลยบายหลังก็บ่ได้
แม่น
เนาะ
บัดนี้เอายากระเพาะให้เพิ่นกินเลยเพิ่นว่าเพิ่นเอื้อมเพิ่นหยังหั้นนะ
อืมกระเพาะเส้น
และ เพิ่นว่าดีขึ้น
เออเอาให้เรากินเนาะ
แล้วก็เอาให้กินอีกเทื่อหนึ่งก็นอนโอ้ยสบายเบิดคืน
ลงไปกวดกับแม่นสิมีหยัง
ตื่นเช้ามาก็ไปหันไปนี่สบายเฉย
อืม
อืมว่ะดีแหละ
ดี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 แหละ เอาไปทางใดก็โล่งใจแม่น
เฮาก็ดีใจโอ้ยว่ะ ตะกี้บ่ฮู้ว่าโอ้ยจักสิไปไสเด้จักสิไป
ตัวนี้ถ่านบ่มีบ่ตัวนี้นะคีบใส่แล้วเอาใส่เป็นอะไร
จักสิพาไปกวดจักสิพาไปอันนั้นนี่ไสเด้วะ
ย่างสองอันเลย แม่น จักสิพาไปทางใดแม่นน่ะแหล้วอุกใจเลยเนาะ
แต่ว่าเอายาน่ะให้เพิ่นกินเพราะว่าดีโอ้ยว่ะ
ไปหาหมอ อืม เพิ่นก็เบาเลยก็โตเพิ่นก็ได้
ดีใจคือว่า แม่นเพิ่นว่าบ่ได้เจ็บรู้สึกอยู่แต่ว่าก็มันบ่ได้แม่นมันสิเจ็บแรงคือแต่ก่อนเพิ่นว่า
เออ มันก็ อืม
เราก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง
อืมอืมอืม เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็ไข้เพิ่นสวงเพิ่นเศร้าแล้วก็ดีแล้ว คันว่ายังเจ็บยังเป็นก็มากแนวนี้ก็คะนิ่งเนาะ
แม่นแหละ อาสิอาสิมาเราก็บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไปโลดเพิ่นน่ะ
อืม
เป็นหยังดอก
อืม
ดีแล้ว มันบ่ได้เจ็บแล้ว
อืม
แต่ที่โอ้ยเราก็เป็นห่วงคือว่าแหละ
ยัง
ชุกแล้วชุกแล้ว
ขึ้นมาได้แม่พ่อใหญ่นะไส เพราะ มากินได้แม่หัวมันสุกแล้วนี่ ยังบ่สุกสุกแต่หัวมันนี่ ป้าบรรยากาศก็ลมพี่น้องเอ้ยลมหนาว หนาวอหลีมื้อนี้
ลมหนาวมาแล้ว
ปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อป้าลุงทุกๆท่านเลย ที่ติดตามรับชมช่องแม่น้องแก้มบุ๋มกะ ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาขอให้มีแต่โชคแต่สะแต่ลาภเนาะ แต่โชคแต่ไสหาเงินหาคำก็ให้มันๆเฮงๆปังๆ สุขภาพเข้มแข็ง ล่ะสินังลูก
อืม ปิ้งเข้าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังเหลืองเหลือง กำลังใกล้สิสุกแล้ว อืม
สบายดีพี่น้องมันแม่น้องเลยกับปิ้งเป็ดพี่น้องเอ้ย สลองปีใหม่เป็ดตัวหนึ่งเนาะ
เฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหารเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นอาหารเที่ยงพี่น้องเอ้ย เป็ดตัวหนึ่งก็กินทั้งครอบครัวพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อ หนึ่งข้าวพร้อมนี่หวดหวดหวดเพชรนี่พี่น้องหวดสาวน่ะเบิดไปแล้ว
<laughs>
แม่น้องเนยหนึ่งขาวไปนำเนาะ
จีมาเพชรพอเดียว
มาตายกัน ตีบักเพชร
เห็ดแจว
ซอยกันเห็ดกินพี่น้องเอ้ยกำลังหิวข้าวว่าซั่น
อืมให้น้อยสิจามนะบัดนี้
อืมชุนชุนชุนบักพริกบักพริก
กั้นไว้ก่อนเด้อ
มาตายเห็ดเลยพี่น้อง
ไม่น้องอันเลย ไม่น้องอันเลยอัดอุดังเมียนเลย เฮาบ่ได้อยากจามปานใดเด้
แบบมันนั่น บักพริกแห้งนะพี่น้องมันซุนๆนั่นแหละ
โอเค เรียบร้อย
แล้วแหละ มันเอาเนื้อปิ้งพี่น้องอู้สุกสุกสุก
ตามก่อน
ปิ้งแห้งๆมันจังแซ่บเนาะ กินแบบมันเนี่ย โอ้ย
น่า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 
ซุนบักพริกบ่ตาย
ตามก่อน
เอ้ยนัด กับผักเป็ด
สบายดีพี่น้อง
เอาใส่แจ่วนะหน่อยลงไปให้ข้าเจ้ากิน
ผักเป็ด
เขาเอาไปเอาเขาไปให้เขาเจ้าติดหนึ่งไป
คุณมากินข้าวแม่ มา เอาพักกระอกมา
แจงถั่วน้องเอาเห็ดแบ่งลูกต่อลูก
ตอนนี้กำลังผักหมูไปให้กระเจ้ากิน
ต่อน้ำกันเด้อพี่น้อง
มาเลยดิพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ป้าลูก
ตอนอยากกับซุกก็ตีเรียบร้อยแล้วเนาะ
บายดีป้าลูก กินข้าวกับปิ้งเป็ด
ไม่ตอบอีกแล้วเด้อจะต่อย
โดย
อ่าถึงเมื่อแม่บ่
กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อสุขสุขคนเนาะ
หิมะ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 กินข้าวน้ำกันหิมะ หิมะหิมะหิมะ เพราะมันบ่อยดอก มาลูกมา เขามาหวานมา หืม ฮะ อืมอืมอืม
กินข้าวมาแล้วเช้า
มากินข้าวก่อนนี่มาเอ้ยมา
อันลูกอีโนอันลูกเอ็ลูกอีเกี้ยวมันอยู่พี่วะ
อืม
อืม
แล้วลูกอีเกี้ยวมันอยู่พี่วะลูกอีเกี้ยวน่ะ
ถึงมาเลยเขามาก่อน
โดย อะไร
พี่น้องคลิปนี้เขาก็จะอำลาพาจากพี่น้องเอ้ย
เจ้าเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พ่อกันในใส
เอฟซีทุกท่านปีใหม่เด้อ